โค้ด 56 You must demonstrate the world you prefer before it shows up. คุณต้องใช้ชีวิตแบบโลกที่คุณอยากอยู่ ก่อนที่โลกใบนั้นจะปรากฏให้เห็นจริง คำอธิบายโค้ดที่ 56 โลกภายนอกคือภาพสะท้อนของพลังงานภายในของคุณ ถ้าคุณอยากเห็นโลกแบบใหม่เกิดขึ้นจริงในชีวิต คุณต้องเป็นคลื่นของโลกใบนั้นก่อน ไม่ใช่รอให้สิ่งดีๆมาแล้วค่อยเชื่อ แต่คุณต้องเชื่อจนแสดงออกมาเลยตั้งแต่ตอนนี้ ว่าคุณเป็นคนที่มีชีวิตแบบนั้นอยู่แล้ว เช่น ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่อิสระ เบาสบาย มีเงินใช้ไม่ขาด คุณต้องเริ่มคิด พูด เลือก และใช้ชีวิตแบบคนที่รู้สึกอิสระ เบาสบาย และมีคุณค่าพอที่จะได้รับสิ่งเหล่านั้น แม้ตอนนี้ยังไม่มีเงิน แต่ถ้าคุณยังรู้สึกขาด กลัว หรือรอให้มันมาก่อน มันจะไม่มีทางมา เพราะพลังงานของคุณกำลังส่งคลื่นที่ตรงกันข้ามออกไป คุณต้องเป็นคนที่จะได้เห็นของจริง ต้องเลือกใช้พลังงานแบบโลกที่อยากอยู่ แล้วโลกใบนั้นถึงจะสะท้อนกลับมาหาคุณ นี่คือกุญแจสำคัญของการเปลี่ยนเส้นเวลา ไม่ใช่รอให้ชีวิตเปลี่ยนก่อน แต่คือการนำพลังงานใหม่มาใช้ก่อน โดยไม่รอเงื่อนไขใดๆ โค้ด 57 You cannot be what you are not the vibration of. You cannot experience what you are not the vibration of. คุณไม่สามารถเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นมาจากข้างในก่อน เพราะคลื่นพลังงานของคุณไม่สามารถดึงดูดหรือสัมผัสสิ่งที่ไม่ได้สอดคล้องกับคลื่นของตัวเองได้ คำอธิบายโค้ดที่ 57 คุณไม่มีทางสัมผัสประสบการณ์แบบที่คุณไม่ได้เป็นมันจริงๆได้เลย เพราะทุกอย่างที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิต มันต้องตรงกัน มันต้องตรงกับพลังงานที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้เท่านั้น ถ้าข้างในคุณยังรู้สึกว่าไม่คู่ควร ต่อให้คุณอยากมีความรักที่ดี อยากมีเงินเยอะ อยากมีชีวิตที่เบาสบาย คุณก็จะยังเข้าถึงมันไม่ได้จริงๆ เพราะพลังงานของคุณยังไม่เท่ากับสิ่งที่คุณต้องการ เหมือนกับคลื่นวิทยุ คุณจะไม่ได้ยินคลื่น 99.5 ได้เลย ถ้ายังจูนคลื่นอยู่ที่ 88.0 คุณต้องเปลี่ยนคลื่นตัวเองก่อน แล้วคลื่นที่ตรงกันถึงจะเข้ามา คุณไม่สามารถใช้ชีวิตแบบที่คุณอยากได้ ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นคนแบบนั้นจริงๆจากข้างใน เมื่อไหร่ที่คุณปรับพลังงานของตัวเอง ให้เท่ากับสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งนั้นจะปรากฏขึ้นในชีวิตคุณ เหมือนกับการที่คลื่นตรงกัน แล้วมันจับสัญญาณกันได้ทันที โค้ด 58 Stop separating intention from action. The only real intention is the one you act upon. หยุดแยกความตั้งใจออกจากการกระทำ เพราะความตั้งใจที่แท้จริงคือสิ่งที่คุณลงมือทำเท่านั้น คำอธิบายโค้ดที่ 58 หลายคนบอกว่าตั้งใจจะเปลี่ยนชีวิต ตั้งใจจะรักตัวเอง ตั้งใจจะเริ่มทำสิ่งที่อยากทำ แต่ความตั้งใจที่ไม่มีการกระทำก็เหมือนคำพูดลอยๆ ที่ไม่เคยถูกส่งออกไปไหนเลย ความตั้งใจจริงเท่ากับต้องมีการลงมือทำ ถ้าคุณบอกว่าตั้งใจจะเริ่มรักตัวเอง แต่ยังเอาแต่พูดลบกับตัวเองเหมือนเดิม จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดหรือความคิด แต่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณทำจริงๆ ความตั้งใจที่ไม่มีการกระทำคือคลื่นที่ยังไม่ถูกส่งออกไป แค่คิด แค่อยาก ยังไม่เพียงพอ การลงมือแม้เพียงเล็กน้อยคือสิ่งที่เปิดวงจรพลังงาน และบอกให้ชีวิตรู้ว่าคุณเอาจริงกับสิ่งนี้แล้ว แล้วสนามพลังงานรอบตัวคุณจะเริ่มเปลี่ยนตาม โค้ด 59 You are never without trust. You always trust something. The only question is, what are you putting your trust in? คุณไม่เคยไม่มีความเชื่อมั่นเลย คุณเชื่อมั่นอยู่ตลอดเวลา แต่คำถามคือ คุณกำลังเชื่อในสิ่งที่เสริมพลัง หรือสิ่งที่บั่นทอนตัวเองกันแน่ คำอธิบายโค้ดที่ 59 คุณเชื่อมั่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ เพียงแต่คุณอาจกำลังเชื่อในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ โดยไม่รู้ เช่น ถ้าคุณกังวลว่าจะล้มเหลว คุณกำลังเชื่อมั่นในความล้มเหลว ถ้าคุณกลัวว่าเขาจะทิ้ง คุณกำลังเชื่อมั่นว่าความรักดีๆอยู่กับคุณไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่าเงินหายาก คุณกำลังเชื่อมั่นในความขาดแคลน สิ่งเหล่านี้คือความเชื่อมั่นทั้งนั้น เพียงแต่มันเป็นความเชื่อมั่นที่หันไปทางด้านลบ คำถามจึงไม่ใช่เรามีศรัทธาพอไหม เชื่อมั่นพอไหม แต่คือตอนนี้เรากำลังเอาความเชื่อมั่นของเราไปวางไว้กับอะไร เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณเชื่อมั่น โลกทั้งใบของคุณจะเปลี่ยนคลื่นตามทันที คุณมีพลังศรัทธาอยู่แล้ว แต่แค่ต้องเลือกใช้มันกับสิ่งที่ยกระดับคุณ ไม่ใช่ดึงคุณลง โค้ด 60 You are not in your body. Your body is in your spirit. คุณไม่ได้อยู่ในร่างกาย แต่ร่างกายของคุณอยู่ในจิตวิญญาณของคุณต่างหาก คำอธิบายโค้ดที่ 60 ร่างกายไม่ใช่ตัวคุณทั้งหมด มันเป็นแค่จุดโฟกัสชั่วคราว ของพลังงานที่กว้างใหญ่ไพศาลกว่านั้นมาก ตัวตนที่แท้จริงของคุณคือจิตสำนึก พลังงานที่ไม่มีขอบเขต ไม่มีรูปทรง ร่างกายเป็นเพียงเครื่องมือที่จิตวิญญาณใช้เพื่อเข้ามาสัมผัส เรียนรู้ และมีประสบการณ์ในโลกที่จับต้องได้ พอคุณเข้าใจว่า ตัวฉันไม่ได้อยู่ในร่างกาย แต่ร่างกายอยู่ในพื้นที่ของฉันต่างหาก คุณจะรู้สึกโปร่ง โล่ง และไม่ถูกจำกัดด้วยความกลัว ความเจ็บ หรือเงื่อนไขของโลกวัตถุอีกต่อไป คุณไม่ใช่แค่เนื้อหนัง แต่คือพลังงานที่ล้อมรอบและหล่อเลี้ยงทุกสิ่งที่เรียกว่าชีวิต เมื่อคุณหยุดจำกัดตัวเองไว้แค่สิ่งที่มองเห็น ชีวิตจะเบาขึ้นอย่างมาก เพราะคุณจะเริ่มใช้พลังงานจากตัวตนที่กว้างใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า